พรมพอมอ
โอ้ธรรมชาติ
ต่อไปธรรมชาติ
ทำทำนี่ไงเจอแล้ว
เย้
มันเจอเขาว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติสระ
เมื่อไหร่มันจะจบนะครับ
ไม่เสียงคำไหนสระอีไม่ออกเสียง
ตอเตาสระอีฮะ
เมื่อไหร่จะจบ
อ่า
คุณครูครับ
ขนาดเหลือแค่หนึ่งหัวใจยังรอดอ่ะคุณครูเชื่อผมไหม
เมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดนะครับ เล่นมา
เมื่อไหร่มันจะเจอตัวสีม่วง
สิบด่านแล้ว
อะไรพี่
นี่ไม่รู้นี่ไงมาแล้ว
สมุดเซ็นเหรอ
อยู่
อ้า
เพชร
อ้า
เพชรเพชร
สมุดเซ็น
ไม่
ผมงงข้อนี้มากมันคือคำว่าอะไรก็นึกว่าเพชร
จะบอก
จริงๆมันคือเพชร
ถึง
อ่ะ
ถึงไอ้สาม
งั้นไม่บอกละ
เพชร
สามารถเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้
นี่ค่ะ
เพชรเพชร
สามารถ
ภูมิ
เพชรเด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 
จะสำคัญ
ว่า
บ่ายสามวันนี้
โอ้
ลีลาไม่มา
ไม่มาค่ะ
ประกาศบัตรแข็งอะไรเนี่ย
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
เล่นมาเลย
นางงอแงเยอะ
คุณครูก็ต้องรู้ดิว่า
มีสีม่วง มีสีเขียว
ยังพูดเลย แต่ว่ากินอะไร
เดิน
อ้
ที่เอาลงเฟซนั่น
ลำบาก
ายชิด
คือรูปที่ถ่ายตอนแรกเหรอ
เฮ้ย
โอเคสิบด่านใช่
เกือบ
หรือว่า
ไหมครับมี
ที่ไปโรง
ของตอนอยู่
สิบด่าน
พยาบาล
ที่บ้านไม่ใช่
ใช่ไหม
ที่ส่งให้ทางไลน์เหรอ
ใช่
เมาส์
ที่
เฮ้ย
ตอน
ฟางจะเจออะเห็นเยอะ
อุ้ยเพชร
อ่าตอนเย็นๆแล้ว
ไปไปไป
โอ้โหสีเขียวล้วนๆ
ไปโรงพยาบาลมาละมันก็บวมขึ้นบวม
เอา
ข้างในมันช้ำมากเลยอะ
เอา
ช้ำในอะ
เห็น
สรุปใครไล่ใครกันแน่
จะมีหนองไหม
เย้สิบ
เนี่ยฮะสรุป
หมอ
คะแนน
ใครไล่ใคร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่
ครับเนี่ย
สรุปใครไล่ใคร
ได้ล้างแผลไม่ได้อะไรนะหมอล้างแผลข้าง
ๆเขาไม่ล้าง
นี่นี่ทุก
นอก
เนี่ย
คนสรุปเราไล่ใครกันแน่เนี่ย
ข้างในเขาไม่ล้างให้
เพราะว่ามันจะพวกนี้มันจะสมานตัวเอง
ตัดหลายอยู่
ใช่ใช่หมอให้ไอยาป้ายปาก
ยาป้ายเออใช่
เหมือนเราเป็นร้อนในอะ
คุณครูต้องหนูได้
มันจะประมาณอย่างเงี้ย
เอ่อ คะแนนสิบคะแนนใช้เวลาสี่นาทีสามสิบห้าวิ
แต่ว่าเราไปหาหมอเราก็สบาย
เดี๋ยวหยุดก่อน
คือเวลาจะมี สีม่วงล้วนๆ เพชร จานสุดท้ายคือเพชร ก็เรา
งานมันไม่ค่อย work เราอะ
มี
คม
โอ้โห
ผมข้างบนของผม
ผมแค่สี่คะแนนเองอะ
คม คม
เพชรด้านเอ่อ
แค่สี่คะแนนเอง
วัดวัดวัด
อ้า
ตรงนั้นอ่ะท่าน
ยทำไม
ที่ ผีสีม่วงกับสีเขียวมันจะติดตามเราทุก
ทำไมไม่ลงอ่ะคิด
ทุกห้าวินาทีมันจะติดตามเรา
ลงแล้วก็ไปอีกทางหนึ่งแล้วก็ เข้าเลย
คิดดูดู leaderboard
ต้องใช้วิธี
leaderboard
ถ้าเชื่อมได้แล้วก็
ล่อให้มันอันนี้ ทำไมตัวเองไม่ไป
เห็นอีบอกแต่พี่ก็ไม่ได้ลองใช้นะ
ง่าย
น่าจะ
มันได้ตัว
ธรรมชาติอันกลาง
เร็วแหละ
ไหนพี่ก็ใช้ตัวนั้น
สุด
เออเมื่อกี้มันเชื่อมอันไหนหนูก็เลยใช้อันนั้น
เร็ว แผนที่เขาใช้คือไปด้านซ้ายลงลง
โอ้ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไปด้าน
คุณครู
ลง
ล่างเลย
โอ้ผมอยาก
ไปด้านขวา
อีฟกับว่า
ให้มีสีน้ำเงิน
ก็ลง
ธรรมชาติ
ลง
ผม
แล้วไป
ยา
ไปลงมา
ไปตรงนั้น
ขึ้นไป
ทำไมทำไมสีฟ้ามันตามถั่ว
ขึ้นสิ
ชาติธรรมช
กัน
ขึ้นไปธรรม
าติ
ตามที่ว่า
ชาติ
ธรรมชาติ
ไมตัว
ไป
ธรรมชาติธรรมชาติ
สีฟ้ามันตามถั่ว
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่ต้องมาถอยหลังนะขึ้นไปเออ
ดีนะเราไม่เห็น
อ้าวเล่นกี่รอบแล้วเนี่ยพอหรือยังจะไปเรียนแล้ว
ผมเล่นเสร็จแล้วครับ
อะ
ครับ
ครับ
หนูยังไม่ได้เล่นเลย
ดีบิกเล่นไม่ได้เหรอ
เล่นได้ครับ
ไม่เล่นเลย
ไม่ได้เพื่อนหนูตายทุกตลอด
ผมเล่นเสร็จแล้วครับ
มาดิมาดิ
ฮะ
คุณครู
ท้าทาย
เดี๋ยว
ผมอยากผมอยากได้สีเขียว
แต่ถ้าเจอสีม่วงนี่จะเหวอเบะ
หนูยังไม่ได้เล่น หนูเพิ่งเข้ามา
อ่ะอยากได้อะไรนะ
เออ
ผมอยากให้มีมันมีตัวยากๆมาคุณครู มันไม่หนุกอ่ะ
โอ้โห
มันตามมัน
ตัว
มันเป็น
ตาม
ยากๆก็คือ
เลเวล
ที่
สีม่วงนั่นแหละคิด
ปสอง
ตัวยาก
ตาที่เจ็ด
ยังไม่ได้เล่น
ตาที่เจ็ดเจอ
ยากตัวสีม่วงมันจะติดตาม
เลยอยากเล่น
โอเค
เราทุกๆสิบวินาที
เล่นเกมกันหอมปากหอม
ตาที่เจ็ดเจอ
ของสีเขียวห้าวิ
คอเราพอแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ วันนี้ครูมี Live Worksheet ให้นะคะทำให้เสร็จในชั่วโมงเลย
เอาร้อยเยอะ
เย้
นะ
ไลฟ์เวิร์กชีต
มนุษย์อันนี้
ค่ะ อ่าครูจะก๊อปลิงก์แล้วนะ Live Worksheet จะไปที่ช่องแชทแล้ว เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไปทำ Live Worksheet เขียนตามคำบอกก่อนดีกว่า มาเลย หยุดเล่นเกม ตามคำบอกคำที่หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนครับยังไม่ได้เขียนวันที่เลยผมเขียนแล้ว
เดี๋ยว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 ครูมาครูมาแล้ว
ครับ
เมื่อวานคุณครูบอกว่าให้จบวันที่คอยเลย
เขียนตาม ข้อบอก
อย่า
ไม่ได้เขียนที่
ต้น เขียนตามคำบอกใช่ไหมครับ
ยีดียอดเยี่ยมเลยต้นกล้า ใช่เขียนตามคำบอกคำที่หนึ่ง
เขียนตามคำบอกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เขียนวันที่เลยครับ
โอ้
ยังอยู่ที่พยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียง ใครที่แชร์หน้าจออยู่หยุดแชร์ก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะเขียนตามคำบอกกันแล้วจ้ะ อ่า สระและพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บคะแนนกันที่ Live Worksheet พร้อมหรือยังคะ น้องดีนี่
ยังครับพร้อมแล้วค่ะ
ยังครับ
ค่ะ ดีนี่เขียนวันที่หรือยังจ๊ะ โอเค วันนี้ดีนี่มาไวมาก
เขียนวันที่แล้วก็เขียนเขียนตามคำบอกแล้วก็เขียน
ครับ เมื่อวานเมื่อวานผมเขียนตรงนี้มาแล้ว
เรียบร้อยมือเรียบร้อยเลยค่ะ
อันนี้คือคนที่ผมเขียนมาแล้วผมเขียนตั้งแต่ตอนแรกเลย
ได้ยอดเยี่ยมมาก
เอาเวลาลีมา
ทำไมอ่ะ
อ้าว
เขียนทุกวันเลย
ไม่ตั้งแต่เมื่อวาน
อะไร
ทำไมอ่ะ ก็อย่าไปทำสิ
ตั้งแต่เมื่อวาน
มันเป็นแผน
เดี๋ยวเขาบอกวันจันทร์นี่น่าจะอันนี้มั้ง
วันนี้วันศุกร์จ้ะ
วันจันทร์น่าจะ เดี๋ยวครั้งหน้าต้องเขียนคำว่าวันจันทร์
ที่
อ๋อ เขียนรอไว้เหรอ คำที่หนึ่งจ้ะ
แล้วก็
จ้า
ที่เขียน
จ้าจ้าจ้า
พร้อมนะจ๊ะ ไลออน
จ้า จ้า
อย่างครับ
จ้า
คำที่หนึ่ง
จ้า
ปฏิบัติ
ทำไมไม่ใช้อันนี้คิด
ปฏิบัติ
ปฏิบัติปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
หาอันที่ไม่ มันมีอยู่อันนึงอ่ะ
คิดเขาให้เขียน
เสร็จแล้วครับ
บัตร
เสร็จแล้วครับ
คำที่สอง
ยังครับยังครับยัง บัตรเสร็จแล้วครับ
คำที่สองอนุมัติ
อนุมัติ
อนุมัติ
อ นุมัติ อนุมัติ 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 อนุมัติอนุมัติ
อนุมัติ
อะ นุ มัติ
ข้อที่สามเลยค่ะ
ครับ
ข้อที่สาม
ยังยัง
สามารถ
อนุมัติ อนุมัติ
คำที่สามสามารถ
โอ้เขาไม่เขาไม่สามารถใช่ไหม
โม
สามารถเขียนยังไง
สามารถ
ลอง
สามารถ
คือจีเสร็จแล้วครับ
ง่ายมาก
สามารถนะ
พี่จีเสร็จแล้วครับ
ที่สามอะไรนะคะคุณครู
สามารถ
เริ่มมา ไม่เข้าสีเลยครับ อืม ไปข้อสี่เลยครับ
คำที่สี่ ประพฤติ
ประพฤติ
คำที่สี่ ประพฤติ
ปะพุท ประพฤติ อันนี้มั่วต้องมั่วแล้ว
อืม ต้องมั่วแล้วเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำง่ายมากประพฤติ
ประพฤตินะคำที่สี่
ไปข้อที่ห้าเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่ห้า
ข้อแรกใบไม้ตัวเดียว
อะ ข้อแรกอะไร ข้อแรก ปฏิบัติ สี่ ประพฤติ คำที่ห้า
ห้า
รสชาติ
โอเคโคตรง่ายเพียงตรงนี้
รสชาติ
รถ โอ้โห มีแต่สระอีทั้งนั้น สระอีสระอุ
เสร็จแล้วค่ะ
คำที่หก
เสร็จแล้วครับ
คำที่หก
อะไร
พระเนตร
พระเนตร
พระเนตรที่แปลว่าดวงตา พระเนตร
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ข้อหกแล้วนะพระเนตร
มันเยอะ พระเนตรเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คำที่เจ็ด
เดี๋ยวก่อนครับ
คำที่เจ็ดอะไรครับ
ประวัติ ประวัติ ประวัติ
ประวัติ
ประวัติ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ แป๊บหนึ่ง คำที่แปด
ก่อน ก่อน
เครื่องจักร เครื่องจักร เครื่องนะคะ เครื่องจักร
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ รอสักครู่ คำที่เก้า
คำที่แปดคำว่าอะไรนะครับ
คำที่แปด เครื่องจักร ต่อคำที่เก้า ภูมิปัญญา การตั้งใจเขียนลูก ภูมิปัญญา ภูมิปัญญานะคะ คำที่ครูแป้งให้เขียนเป็นคำพื้นฐานในปสองเลยนะคะ เราต้องเขียนคำเหล่านี้ให้ได้ สุดท้ายคำที่สิบ เหตุผล เหตุผล เหตุผลนะคะ อ่า เรียบร้อยหรือยัง ใครไม่ทันคำไหนบอกได้ค่ะ เดี๋ยวครูแป้งทวนให้ได้
ครูครับผมไม่ทันผม ไม่ทันข้อผมยังไม่เสร็จครับว่าภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา ไม่ได้อ่านว่าภูมิปัญญานะ ภูมิปัญญา เอาดีๆเนอะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ครูคะข้อที่สิบอะไรนะคะ
เหตุผลค่ะ เหตุผล มีสระไม่ออกเสียงใบให้
ปัน
รู้แล้วค่ะครูไม่ต้องบอก
อ่า รู้แล้วค่ะ บางคนบอกว่ารู้แล้วค่ะ โอเค ไปที่ช่องแชทนะคะ
อืม
พร้อมนะคะ
เหตุผลเขียน
หนึ่ง สอง สาม ข้อที่หนึ่ง ปฏิบัติ นะคะ ตอปักตักนะ ปฏิบัติอ่ะ
ทำไมคุณครูเร็วจังเลยอะคะ
ถูกไหม
โอ้ คุณครูก็ต้องเตรียมพร้อมสิ ใช่ไหม
เริ่มสระ
เตรียมพร้อมที่จะสอนเด็กๆไง
ผิด
ปฏิมา
ครูแป้งคิดมาล่วงหน้าแล้วว่าครูแป้งจะเขียนคำว่าอะไรบ้าง
ว่าผิด
ตัวเนี้ยเขียนผิดตัวแรก
ปฏิบัตินะคะ ตอ ตอเต่าคืออะไรคะ ตอปักตักนะ ปฏิบัติอะ สระอีไม่ออกเสียง อนุมัติ สระอีไม่ออกเสียงนะคะ สามารถ สามารถรอเรือไม่ออกเสียงใช่ไหม อยู่ตรงกลาง ประพฤติสระอีไม่ออกเสียง รสชาติสระอีไม่ออกเสียง พระเนตรรอเรือไม่ออกเสียง รอเรืออยู่ตรงท้าย ประวัติสระอีไม่ออกเสียง
อนุมัติ
อนุมัติถูก
เครื่องจักรรอเรือไม่ออกเสียง ภูมิปัญญาสระอีไม่ออกเสียง
สามารถผิด สามารถผิด
เหตุผลสระอุไม่ออกเสียงนะคะ
เขียนใหม่
สรุปแล้วรอเรือหอหีบ
เออ
สระอิสระอุ สระพวกนี้ไม่ออกเสียง รอเรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ กรณีที่หนึ่ง รอเรือกับหอหีบอยู่ตรงกลางคำ หรือรอเรืออยู่ท้ายคำ เครื่องจักรเนี่ย จากรอเรือตัวนี้ไม่ออกเสียง และสระอิกับสระอุนะคะ อยู่ตรงท้ายของคำนะคะ เขียนเพื่อให้รู้ว่าเรายืมเขามาจากบาลี ภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตหรือภาษาต่างประเทศนั่นเอง
ดูแล้วก็แก้
หรือภาษาอังกฤษนั่นแหละนะคะ มีอยู่ในภาษาไทยเนาะนะคะ เพื่อเรารู้คำเหล่านี้แล้ว
แล้ว แล้วก็
ออกเสียง นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่ออกเสียงเราก็จะได้อ่านคำได้ถูกเมื่อเราไปเจอคำยากๆในชั้นยากๆนะคะ
ผิด
อ่าคะแนนหลายคนขึ้นมาแล้วยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจกันมาก การเขียนตามคำบอกวันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่ใช่ไหม สี่หรือสามจ๊ะ
เรารีบเปิดอีก
ครั้งที่เท่าไหร่ลูก
สาม
สามใช่ไหมคะ ครั้งที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมครูแป้งจะนับนะ ดูสมุดแต่ละคนว่าครบสามไหมเนาะ ส่วนคนที่เรียนย้อนหลังก็ไปต้องมาเขียนย้อนหลังนะคะเนาะ ใครที่ผิดนะ เด็กเด็กแก้ให้ถูกนะลูก กากบาทผิดแล้วหนูก็แก้คำให้ถูกเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ เป็นการฝึกตัวเองในการเขียนเนาะ
ถ้าเนตผิด
อ่านได้แล้วจะต้องเขียนได้ให้คล่องนะคะ
ไม่ใช่
โอเคค่ะ มี live worksheet นะคะ ซึ่งครูแป้งนะคะได้มาเนาะ เอามาให้เด็กๆลองทำดูนะคะ เป็นแบบทดสอบนะคะ ไปที่ช่องแชทนะคะ live worksheet ขึ้นไปแล้วนะคะ เด็กๆกดเข้าไปได้เลยนะคะ กรอกชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ คนที่บางคนนะ อาจจะยังทำไม่ได้เนาะ ต้องรอคุณพ่อคุณแม่หรือทำด้วยตัวเองได้เลยนะคะ
ต้องไปดู
เด็กๆสามารถทำได้เลย
แก้ที่ เดี๋ยวมาแก้ มาดูใหม่
นะคะ เด็กๆสามารถทำได้เลยนี่หน้านี้เลยนะคะ สรุปนะคะ บทเรียนออนไลน์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รายวิชาภาษาไทย เรื่องพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ มีอยู่สิบข้อนะคะ เด็กๆ อ่า
ให้เขียนชื่อก่อนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนชื่อก่อนได้เลยนะคะ ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่เนาะ แล้วเดี๋ยว finish แล้วกด send อีกครั้งหนึ่งเขียนชื่ออีก
ไม่ทาง และความ
นะคะ
เดี๋ยวเขียนชื่อ น้องฉันมีความสามารถ
น้องของฉันมีความอะไรในการว่ายน้ำ ฉันนับถือศาสนานะ
อ่านอ่านด้วย
ที่อ่านแล้วอ่านอีก
คะ ข้อสามแม่ฉันใช้จุดๆๆในการเย็บผ้า
เขา
พูด
ข้อสี่วันพรุ่งนี้พ่อของฉันจะพาไปเที่ยวสวนจุดๆๆ
ไม่ใช่
ข้อหกครอบครัวมีความจุดจุดจุดดีกับเราเสมอ
อืม
มีความอะไร ข้อเจ็ดฉันชอบเรียนเรื่องจุดจุดจุดแปซิฟิก
เสียง
แปซิฟิกคืออะไรเนาะข้อแปดลุงของฉันลงจุดจุดจุดเลือกตั้งนายกอบต
โอ้โหอันนั้นโคตรง่ายเลยมาอันตรายอันนั้น
เฉลยให้แล้วเนี่ย ข้อเก้าน้องของฉันมีความสามารถในการท่องจุดจุดจุดคูณ ข้อสิบแม่พาฉันไปซื้อจุดจุดจุดที่ห้างสรรพสินค้าสิบข้อนะคะ ง่ายมากวันนี้ เป็นการ อ่าเขาเรียกว่าช่วยนักเรียนให้ได้เกรดสี่นะคะ
อืมข้อที่หกอ่านว่าอะไร
ครอบครัวฉันมีความ
ความอะไรดีกับเราเสมอ
ด้านบนจะมีตัวเลือกให้ลากลงมาเลยนะคะ
ปราร
เด็กอาจจะต้องวางชิดชิดซ้ายหน่อยเนาะนะคะ
ถนา
เพราะว่าตั้งค่าเอาไว้ให้มันชิดซ้ายนะคะ ในโปรแกรม Live Worksheet อะเนาะ มันตั้งตรงกลางไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวอันนี้เว้นก่อนนะ
ครูแป้งทำไปมั่วนะ อย่าใครอย่าตามนะเนี่ย
มี
ครูลากมามั่วนะ ขอหยุดนำเสนอก่อนเนาะ
ข้อหก
ดูเด็กๆทำงานดีกว่า
ครอบครัวมีความอะไร
ลีลาวดีค่ะ หนูกำลังเข้ามาเหรอลูก
เดี๋ยว
ความ
อ่า หนูไปที่ช่องแชทนะ จะมี Live Worksheet
ครูครับผมกดไม่ได้ เอาส้นสูงไม่ตกมาเล่นค่ะ
ก็ไม่ได้
ไม่ใช่
ปรารถนา
อ่า พี่ซีทำไม่ได้ พี่ซีทำในโทรศัพท์ใช่ไหม
ภาษาไทย
เจ็ด
ฉันชอบเรียน
พี่ซีทำในไหนเอ่ย
เรื่อง
โทรศัพท์ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคอมพี่เรียนอยู่ใช่ไหม
คุณครูขา
พี่ซี พี่ซี เดี๋ยวพี่ซีค่อยทำทีหลังในคอมก็ได้นะคะ
คุณครูขาตอนนี้หนูออกมาข้างนอกอยู่
อ๋อ เดี๋ยวหนูต้องทำย้อนหลังเนาะเดี๋ยวหนูค่อยทำย้อนหลังนะคะ
ดู ที่เหลือสิ
โอเคค่ะ
อืมอืมหรือว่าอ่าน
ตอนนี้หนูอยู่ลอยๆใช่ไหมคะแล้วตอนนี้หนูออกมา
อ่าน
ข้างหลังด้วยแล้ว
ข้างนอกแล้วหนูไม่ค่อยมีเน็ตเยอะ
อ่าน คิดว่าเป็นเป็นอะไรอ่ะ
สมัครเลือกตั้งนายกอบต
ค่ะ เดี๋ยวหนูเคยทำเดี๋ยวหนูค่อยทำนะคะ
ฉันชอบเรียนโทรทัศน์ แปซิฟิก
ค่ะเดี๋ยวถ้าถึงบ้านเราจะกลับมาทำย้อนหลังนะคะ
ฉันชอบเรียนเรื่อง เรื่องอะไร
การไม่
อ่า
สมัคร
ฮะ
เที่ยวมหาสมุทร
มหาสมุทรคืออะไรรู้ไหม
ก็ทะเลที่กว้างใหญ่
เออ
ลุงฉันลงสมัคร น้องของฉันมีความสามารถในการท่อง
บอกเลยว่าอะไรง่ายมากแต่บางคนก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ มันมียากและง่ายปนๆกันอยู่ลูก
แม่ ไปซื้อโทรทัศน์ที่ห้างสรรพสิน
ทำด้วยความรวดเร็วเลยที่สิบเต็มสิบ
เขียนชื่อ
แล้วก็เขียนชื่อด้วย
ชั้นแล้วก็เลขที่
ใช่
ต่อ
หนูส่งไปแล้วครับ
ค่ะ ถ้าใครส่งแล้วออกไปพักได้เลยนะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ ครู
ค่ะแบตจะหมดเนาะโอเคลูก ไปพักทานข้าวได้เลยนะ ใครที่ทำเสร็จนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับลูก
เจอละ
หนูส่งไปแล้วค่ะ หนูส่งไปแล้ว
เอามาไม่นานจังอะคิดเขียนชื่ออะ
แม่ก็เขียนให้
ทำเองเลย
ทำเองได้เลยค่ะลูก
หนูก็แล้ว หนูก็
ครูคะเสร็จแล้วออกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ไรออน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คร
เจอักัน
บ ไปเที่ยวทะเลให้สนุกนะ ไปละไรออน
ครับผม
อย่าลืมเอาปลาหมึกมาฝากด้วย
ครับผม
<laughs>
ครูจะกินปลาหมึกสายแล้ว ครูจะกินปลาหมึกสายแล้ว
ตรวจตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
น้องฉันมีความสามารถในการว่ายน้ำ ฉันนับถือศาสนาพุทธ แม่ฉันใช้จักรในการเย็บผ้า วันพรุ่งนี้พ่อของฉันจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์ พ่อของฉันทำบัตรกดเงินสดหาย ครอบครัวฉันมีความปรารถนาดีกับเราเสมอ ลุงของฉันสมัครเลือกตั้งนายกอบต.
น้องของฉันมีความสามารถในการท่องสูตรคูณ
ฮะ
แม่พาฉันไปซื้อโทรทัศน์
เสร็จหมดไหมคะ
ไม่ใช่
ไลเวิร์กชีตแล้วออกได้เลยนะลูก ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ตอนนี้ครูต้องรอคอมรออะไรจากพ่อกับแม่นะคะ
แล้วอันนี้อีกไหม
เขียนชื่อ
ย้อนหลังได้จะทำกี่ครั้งก็ได้นะลูก ตามสบายเลย ดีนี่ทำได้ไหมคะ ดีนี่เรียนจากโน้ตบุ๊กใช่ไหม อ่า ดูซิ
ใช่ค่ะ
อ่า ไตรภพ รัชยพร สุภักเจริญ กิจชนภัทร ปกนฉัตร โอ้ ส่งมากันเต็มแล้วนะจ๊ะ ส่งมาได้เลยนะคะ อ่า รีบทำและส่งมาให้มันเสร็จในชั่วโมงจะได้ไม่ต้องเป็นการบ้านหรืองานค้างเนาะลูกเนาะ จะได้เสร็จเลยเสาร์อาทิตย์นี้จะได้พักอย่างสบาย
อืม ไม่ใช่ผิดดูให้ดีๆเขียนผิด
ครูแป้งครับ ผมส่งมาให้แล้วนะครับ
ครับ เดี๋ยวครูแป้งตรวจดูให้เองเนาะ
ผมไม่ผิดเต็มสิบอะ
เด็กๆสามารถไปทานข้าวได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ผมส่ง
ครูกำลังเข้ามาดูอยู่ โอเค สรัญญพงศ์สุพิชชา จีรณัฐส่งมาเรียบร้อยค่ะ หนูไปพักทานข้าวได้เลยค่ะ
คุณครูครับผมออกก่อนนะครับ
ได้ค่ะลูก
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
เอาข้าวหมูกรอบครับกินข้าวหมูกรอบ อืม อันนั้น
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ เด็กๆไปพักได้เลยลูก ใครเสร็จแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะ
นี่อยู่ใน
ู
สวัสดีค่ะลูก
อันนี้อยู่ใน ยู เอฟ โอ ได้ไงเนี่ย
ใครไปอยู่โอ
เมื่อกี้
เอฟ โอ จะไปดาวอะไรจ๊ะ ขอไปด้วยคน
ผมถึงก็กาวไม่ได้
ฮะ สิริไปดาวอะไรลูก
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้ไปหรอก เพราะว่าผมสามารถ ผมไม่สามารถทำบัตรกาวได้
อ๋อ ไม่เป็นไรลูก เราก็ใช้เท่าที่เราทำได้ลูก บางคนยังไม่เปิดกล้องเลยเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แฮชแท็ก ยูทูบ
อืม เอ๊ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนกด subscribe อีกเหรอเนี่ยเขาเห็นไหมเนี่ย
ใครกด subscribe
กด subscribe ช่องผมอะครับ
คุณครูขา หนูส่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไปพักได้เลยค่ะลูก
จะบอกนะว่าเป็นเพื่อนอะที่ที่ไปกด subscribe ให้อะที่จริงมันคือเกมนะครับ
เสร็จกันหมดหรือยังจ๊ะ เหลือกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่คน สี่คนนี้เสร็จหรือยังคะ อ่างั้นครูหยุดการบันทึกก่อนเนาะ
เสร็จแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้อันนี้ครูก็หยุดแล้ว